สวัสดีค่ะ มาพบกับพอลล่าจากห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส เอ็น เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์มื้อนี้จะพามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าอยู่ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร หน้ากว้างของตัวบ้านจะกว้างอยู่ที่ เก้า เมตร ส่วนลึกของตัวบ้านจะลึกอยู่ที่ สิบสาม เมตร มีด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องพระ เดินตรงมาเลยค่ะ บันไดทางขึ้นบ้านจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบ จะปูกระเบื้องสลับกับทรายล่าง ทรายล่างจะเฮ็ดเป็นกันลื่นและกันเปื้อนรอบบ้านให้ลูกค้าเนาะค่ะ จะเคลือบด้วยน้ำยาเอลอย เพิ่มความเงางามของหินและบ่ให้เกิดตะไคร่น้ำ เดินตรงมานะคะ ก็จะเป็นเฉลียงหน้าบ้านจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบคูณ สี่เมตรห้าสิบ ราวกันตกก็จะเป็นราวสแตนเลสค่ะ เสาโชว์หน้าบ้านก็จะติดหินเคลือบด้วยน้ำยาเอลอยรัดด้วยบัวปูนปั้น ผนังภายนอกของบ้านหลังนี้จะกุด้วยไม้ฝารอบบ้านเลยนะคะทาด้วยสี ประตูของบ้านหลังนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นประตูแบบบานเลื่อนไม้เนาะค่ะ เดินตกเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงรับแขก ห้องโถงรับแขกจะมีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรหกสิบคูณสี่เมตรห้าสิบ ระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบ มีไฟประทานอยู่ตรงกลาง มีดาวไหลอยู่สี่จุด ตอนนี้ทางเจ้าของบ้านเพิ่นกำลังขนของเขาในบ้านอยู่เนาะค่ะ เดินตรงมาก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งค่ะ ห้องนอนที่หนึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรหกสิบคูณสี่เมตรห้าสิบระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบจะมีไฟดาวไลท์อยู่ห้าจุด ส่วน บัวบนเนาะค่ะทางลูกค้าก็จะซื้อมาติดเอง ในห้องนอนที่หนึ่งจะมีห้องน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรหกสิบอยู่ในห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นสองโซน จะมีโซนแห้งกับโซนเปียก ในโซนเปียกก็จะมี ฝักบัว แล้วก็ทางเฮาก็ได้ตรงนี้ก็จะก่อเนาะค่ะก่อกันระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียก ในโซนแห้งก็จะมีชักโครกมีที่ใส่กระดาษชำระ ด้านหลังของชักโครกทางเฮาก็ได้ก่อพอเมื่อเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้วางของ ก็จะมีสายชำระอ่างล้างหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบสำเร็จค่ะ ตรงมาก็จะเป็นห้องพระเนาะค่ะ ห้องพระจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบคูณสองเมตรสามสิบระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบ ถัดจากห้องพระก็จะเป็นห้องน้ำที่สองห้องน้ำที่สองจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบในห้องน้ำก็จะแบ่งเป็นสองโซนคือกันเนาะค่ะจะมีโซนแห้งกับโซนเปียก ในโซนเปียกก็จะมี ฝักบัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แผงกั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียก ทางเฮาก็ได้เฮ็ดเป็นช่องว่าให้ลูกค้าได้วางของ ในโซนแห้งก็จะมีชักโครกหลังชักโครกทางเฮาก็ได้ก่อคอกออกมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้วางของ ก็จะมีที่ใส่กระดาษชำระ มีสายชำระ แล้วก็เคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบสำเร็จ ถัดจากห้องน้ำที่สองจะเป็นห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองจะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตรคูณ สี่เมตรห้าสิบระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบมีดาวไล่อยู่สี่จุด บ้านหลังนี้จะเป็นอลูมิเนียมสีขาวเด้อค่ะ ในห้องนอนกับห้องน้ำทางเฮาได้เดินเบรกเกอร์ไว้ให้ลูกค้า ในห้องนอนก็จะเป็นเบรกเกอร์แอร์ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ซื้อแอร์มาติดได้เลย ไฟก็จะเป็นปลั๊กกาวเนาะค่ะ เป็นระบบกาวทางหลัง ทางเฮาจะได้เดินท่อลอยสายไว้ทางใน ถัดจากห้องนอนที่สองก็มาเบิ่งห้องครัวกันเลย ห้องครัวจะมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบคูณสี่เมตร ระดับฝ้าจะอยู่ที่สองเมตรเก้าสิบเคาน์เตอร์เนาะค่ะ จะมีความยาวอยู่ที่สามเมตร ก็จะทางใต้เคาน์เตอร์ก็จะมีที่ให้ลูกค้าได้วางของนะคะ ถัดจากห้องครัวก็จะเป็นระเบียงออกหลังบ้าน ระเบียงจะมีความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบ ราวกันตกก็จะเป็นราวสแตนเลส อีกระบบหนึ่งที่ทางเฮาได้วางไว้ให้กับลูกค้าตั้งแต่ตอนโครงสร้าง ก็คือระบบป้องกันปลวก จะเติมน้ำยาอีกรอบนึง ก็คือตอนที่ทางเฮาได้มาส่งมอบบ้าน ค่ะ การพาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้สร้างอยู่ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางเมตร หน้ากว้างของตัวบ้านจะกว้างอยู่ที่ เก้า เมตร ส่วนลึกของตัวบ้านจะลึกอยู่ที่ สิบสาม เมตร มีด้วยกัน สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องพระ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบบ้านหลังนี้ หรือมีแบบบ้านอยู่แล้ว หรือยังบ่ทันได้มีแบบบ้าน ทางเฮาสามารถออกแบบให้ลงตัวกับที่ดินที่ลูกค้ามีได้ ทางเฮามีทั้งสถาปนิกและวิศวกรที่สามารถออกแบบและควบคุมการก่อสร้าง พื้นที่ที่เฮารับสร้างจะอยู่ภาคอีสานตอนบน จะมีจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม สามารถติดต่อกับทางเฮาได้อยู่สามช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งเป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 เจ็ด เจ็ด หก สาม เก้า ช่องทางที่สองเป็นช่อง Facebook ชื่อช่อง Facebook เอส เอ็น เอ็น Concept House ช่องทางที่สามเป็นช่อง YouTube ชื่อช่อง YouTube เอส เอ็น Concept House รับสร้างบ้าน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ไว้นำเด้อค่ะ ฝากไว้นำเด้อค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอส เอ็น เอ็น Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ ขอบคุณหลายๆที่รับชม ขอบคุณค่ะ